ชาวเน็ตดราม่าหลังเห็นณเดชน์ คูกิมิยะ เป็นซุปตาร์ติดดินอีกคนสำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ที่หลายคนมักจะบังเอิญเห็นเจ้าตัวใช้บริการสาธารณะ ทั้งรถไฟฟ้า วินมอเตอร์ไซค์ พร้อมเก็บภาพมาแชร์ลงโซเชียลอย่างฮือฮากันแทบทุกครั้ง แต่ล่าสุดกลับมีดราม่าเกิดขึ้น หลังโลกโซเชียลมีการพูดถึงคลิปของณเดชน์ที่ใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ด้วยลุคสุดชิลแต่ก็ยังหล่อจนคนอดเอามารีวิวความหล่อไม่ได้ ซึ่งแฟนๆ ก็เข้ามาชมเพียบว่าลุคนี้ดูหล่อสุดๆ แต่นอกจากความหล่อชาวเน็ตบางรายยังได้ติว่าทำไมพระเอกดังถึงไม่สวมหน้ากากอนามัยขณะใช้บริการรถสาธารณะ แถมยังยืนพิงประตูอีกงานนี้เลยมีคอมเมนต์ซัดกันนัว ไม่ว่าจะเป็นคือไม่สวมแมสอย่ายืนพิงประตู ติดดินมาก ถ้าใส่แมสจะหล่อกว่านี้มาก เป็นดารามีอภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่นหรือว่าไง